ไปเอาของจากกันปั๊มน้ำมันมา อีหลามันให้ของแถมเป็นขนม ขนมที่เขาฮิตกันเนาะขนมอหย่าง ขนมเค้กญี่ปุ่นน่ะนะ แล้วมันก็แถมมัน บักม่วง บักม่วงไม่แม่น้อยพอแม่น้อยก็เลยบอกให้พ่อใหญ่ส่งกาแฟเกือบขากันตายในคลิปส่งกับ ในคลิปเฮ็ดกับอันรีวิวของ เราส่งบ่ได้ มันแคบแล้วเฮ็ดบ่ได้ค่ะมันแคบ ก็เลยสิได้ฆ่ากันตายกันแม่น้อย ทั้งเฮ็ดทั้งจมเล่าในคลิป ก็คือยากนำเฮาเด้ แม่นี่คันบอกว่าสิกินกาแฟเราก็สิส่งเดี๋ยวนี้แต่ว่าแม่น้อยลบให้ได้อยู่ แต่นางเฮ็ดบ่ได้ นางต้องอยู่ในพื้นที่โล่งๆแบบนี้หามีหยังมาขวางนางบ่ซั่นนางส่งบ่ได้นะกาแฟ เหลืออัน แหนมหมูหูหมูแม่น้อยอบอยู่แล้วแม่น้อยก็สิแบ่งใส่ในถุงเนาะ ทั้งใต้ก็เป็นปลารสกินกาแฟแล้วจังสิจกปลารส <laughs> ขึ้นมาอันตาก เดี๋ยวตัดขนมใส่จานก่อนกาแฟนี่แก้วมื้อเช้านี่ อันนี้ของเพิ่นเพิ่นเซตไม้ไว้เพิ่นสิมีซ้อน อันนี้แก้วของแม่น้อย เสร็จแล้ว แม่น้อยอยากซิมบักม่วงแผ่น อันนี้ก็สิเอาไปให้น้องเพิ่นซิมใส่ตู้เย็นไว้ก่อน แต่ว่าของเจ๊เอื้อยนะแซ่บแซ่บเพราะว่าเป็นบักม่วงของ อิหยังก็ แม่บ้านทหารเฮ็ดนะคะ เป็นบักม่วงที่เป็นเฮ็ดเองกับมือ ม้วนเทื่อละแผ่นพี่น้องอันนั้นเป็นของเพื่อนเจ๊เอื้อยค่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นมากินเพิ่นสิว่าจั่งใด เสร็จแล้วนี่แหนมหูหมูข่อย สั่งมา อืม อืม สมกำลังจัด ข่อยให้มันสุกไว้แล้วก็ ก็บ่ได้ให้มันกรอบ มาย่างสิกินข่อยก็เอามาอุ่นไหม ใส่ช่องฟรีซไว้ น้ำนมจะนี่ข้าวนึง อื ม
Mycket är klockan?
เวทอินแต่ กับข้าวมื้อแลงเตรียมไว้เบิดแล้วหม้อเตรียมหุงข้าวน้ำมันเตรียมทอดไก่หมักแล้วหมู กินอิ่มแล้วก็สิเอากัน <coughs> นั่น ปีนลงมาใส่มันแหละนาฬิกาถ่านมันเบิดบ่แม่นได้อัดคลิปว่าหั่น Vi får se om inte funkar jag kan ta nytt batteri prova เอาถ่านใส่แล้วถ่านมันหลายอยู่แต่ว่ามันสิมันเป็นน้ำถ่านหรือมันเป็นน้ำทอัน นาฬิกา Vi får se fel från klocka eller fel från batteri.
Ja. Nej, det är från klockan i så fall.
อ๋อก็
Man behöver det kanske knuffa igång den.
อ๋อ คอยว่าค่ะมัน มันสิปิดไอ้มันสิผิดนำถ่านหรือมันสิผิดนำ ถ้ามันผิดนำอันนี้เดี๋ยวไปซื้อ มันก็เก่าแก่ตามกาลเวลาของคนเอามาพันเนี้ยไปตั้งนาฬิกาเมื่อกี้ โอ้ยหอน คู่หักคู่กัดพี่น้องเอ้ย สายไฟระยงระยางอยู่ว่าซาเบิงเอาเด้อ มันสายแบตเตอรี่มาหน่อย โอ้หวาน โอ้ย เหนื่อย
Ja, det verkar inte gå.
Inte gå va?
Nej.
Du kan hålla ner. Du kan ta ner.
Nej.
โอ้ยนาฬิกามันพัง Jag tog dem prosit.
Ja, vi väntar får se.
Nej, om de går, de går nu. Det var länge nu. Klockan går över. Mm, den nästan fyrtio. อ่ะ dricka först.
Nej.
คอยเบิ่ง
Se till så att han snurrar. Batterier, man kan ändra på det bara.
เออ เบิ่งก็บ่คักก็เฮ็ดใส่มันเหลวๆค่ะ กูห่วงห่วย
Vad ska vi göra nu? Dit upp.
Jag misstänker, jag vill kolla. Oj! Kolla, de kanมัน inte gå. ตอนนี้มันก็ สี่สิบเลย
Ja, det
กูผู้ปีนเก่งเนาะ แค่แบตเตอรี่
Ja.
Eller fel. Vänta, titta först. ใส่ผิดบ่ Nej, inte fel. Eller här. Vi lämnar ner först. Om de går, vi kan kolla sen.
Ja.
เออเอาลงมาเบิ่งข้างล่าง คันมันไปเฮาก็จังมามัน คันมันบ่ไปก็แสดงว่ามันผิด
Ja.
กูก็ปีขึ้นเป็นลงอยู่นี่แหละเนาะก็สิบ่เศร้าดอกขาแค่ๆกูนี่ ไปไปกินกาแฟก่อนพอกาแฟก่อน ยังเย็ดตะวันเนาะ ฮ้อนพร้อมไป Lämna här först. Det här de går nu. Första jag tar det åtta.
Mm.
Men vänta lite, två tre minuter. เออมันไปแล้วมันข่อยใช้ทานผิดขางวะ
Ja, nu snurrar jag på batteriet.
เออ kanske fel på jag tar batteri innan. Du kan ta den, den mango. Det är hårt för dig.
Ja, just det, där är klockan. <laughs>
อืมยังฟูดมโก หอบปะมีเขาจะ กูก็ลุ่นตามเว้ย ไปอยู่ดอกข่อยเห็นเข็มมันแลนอยู่ เจ้ายังเด็กข่อยตื่นเต้น ขันนาฬิกาพังก็ยากกูอีกเด้ง โทรศัพท์นี่ก็เก่าแก่กดสิบ่ไปแล้ว iPad ก็สิเอาไปโยนลงเงินร้านขายโทรศัพท์แล้วเมื่อได้เข้าไปก่อน เขาให้ทิ้งทั่วทีบได้ของพวกนี้ โอ้กอด รถแทงเก้าว่าโหดแม่นได้อินเตอร์โหด คือว่ามันสิแข็งบ่แข็งบ่ม่วงกวน มังโก อ๋อแรงฟุงกะ fyrtiotvå samma här fyrtiotvå också
Ja.
ใจได้แล้ว กูก็สิได้เปลี่ยนนี่แล้วเนาะหามเลย เปลี่ยนอันนี้แล้ววันนี้ไปนอนจะตื่นก็ได้เฒ่าแล้วสิมาหุงข้าวให้กิน มื้อนี้หลายเวียกแฮง ไปป่า ไปแลดเลาะหาต้นบลูแบร์ ไปในเมือง เอาพัสดุ ไปแบกของมาจากปั๊มน้ำมันอีก มาแล้วมากัดกันอยู่ในคลิปอีก ว่าจะกินกาแฟแซ่บๆกูได้ปีนนาฬิกาสองรอบสามรอบอีกโอ้เดี๋ยวโกฮะ อยู่กันสองคน บ่มีแนวเฮ็ดกะกัดกันแน่เถือกันแน่ Jag tror kanske jag fick fel. Vad heter det? Batteri. Du fick fel sidan.
Nej, det var nog rätt.
เฮ็ดในจังหน่อยเดี๋ยวเอาลงมาแล้วก็ได้ Mycket olja för mat.
Men,
โอ้กอด กาแฟ I vecka vi dricka i choklad. Det var starkt.
ja.
Men den vi dricker i centrum, det var okej. Det var gott.
Ja.
กินกาแฟแต่ละหม่องก็บ่คือกันหม่องเดียวกันไปกินแต่ละเทื่อก็บ่คือกัน มันอยู่นำน้ำหนักมือคนส่ง
Vad är det där för något?
Mango smaka. Ta lite först เอ้า กินให้มันหูรสชาติในเฒ่าเกิดมาทั้งเที่ยก็ได้
Mm.
อืมเฮ็ดจังซี่จังบ่แข็งคันเอายัดเบิดข่อยคือข่อยจังซี่เจ้าก็กินบ่ได้อีก Vill du kaffe med?
Ja.
เพราะว่าคันเฮ็ดหลายๆมันก็สิติดขัดหัวเข่าข่อยนี่แหละบาดเจ็บบาดบ่เจ็บเงินเฮาติ่งคิงนั่น
Mm, ja, det var sant. Jo.
Jag har stoppat med Queen. Nu. Tror det. Det går inte ner. ปิดเครื่องไปเลยเนาะ Spara.
Va?
Äta upp eller spara.
Ja, jag ska, jag äta en.
Ja, jag kan spara.
Det räcker, jag är mätt som fan.
Ja, men jag frågar. Kan spara en då.
Nej, inte dig.
Nej, jag har ätit ähm, vad heter det, vattenmelon mycket och så jag har ätit mango också. ก็กินบักแตงก่อนก็สิไปเอาของแล้วข้อยก็มากินบักม่วงอีกอยู่มันก็สิมีคนกินละมื้ออื่นละยามเว้น Det är lördag som jag köpt med.
Ja.
Det är lagom. Vi har köpt i Ica, det är så stort. กองไปหน่อยซื้อมานี่พอดีมันนำไปซื้อมันบ่มีใส่เลยไปซื้ออยู่อีกามันใหญ่โพดมันสูงอ่ะหนูโอเคกูรอดตายไปกูบ่ได้ซื้อนาฬิกาหลังบ่ค่อยใส่มันก็บ่ค่อยใส่โอ้ยเมื่อยเนาะเจ็บเคียง Vill gå sauna en gång. I badhuset. Jag pratar med Bo, gå tillsammans. Men hon har bjuda från kommun, behöver inte betala, men jag ska betala till själv. อยากไปอันซาวน่าอุตส่าห์ว่ายน้ำอยากไปส่วนแม่ปูไปบ่มื้อนี้มันว่าง พวกแค่งานให้ข้อมูลเนี่ยเขาไปเซาน่าฟรีเลยเจ้ามาหน่อยถึงเสียเงิน เสียก็เสียก็อยากไปอยู่เด้น้ำร้อนๆคือสิมีแห้งเจ้าก็สิเสียแบบส่วนตัวมันจะมีสระว่ายอันสระสระน้ำแบบนวดๆอยู่ในในห้องส่วนตัวอันนั้นแบบแก้ผ้าลงได้เลยส่วนไอ้ปูไปสองคน คือสิมีแห้งน้ำร้อนๆน้ำมันตีเฮามันนวดเฮาคือสิมีแห้งแล้วก็ไปอบซาวนามันมีมีอบซาวนาแล้วก็ออกมาถืกน้ำมันสิเป็นห้องส่วนโตนำนะแต่เฮาต้องจ่ายเพิ่มอีก อืมแซ่บอีหล่าแซ่บอยู่ ของเจ๊เอื้อยนะไม่น่าจะเอามาหนึ่งจักหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในตรงมันอยู่ในช่องฟรีซมากแล้วมาไว้ในตู้เย็นมัน ไม่น่าว่าเอามาหนึ่งจักหน่อยมันสินุ่ม อันนี้กระป๋องเมื่อกี้สิจงไว้ มาสิไว้กินเองก็สิไปให้น้องชายพ่อใหญ่ซิม อืม
Ja.
Kolla. Mm. Det här fyrtioåtta, det här fyrtioåtta. ก็เปลี่ยนเอาเลขาเก็บไว้ก่อนพี่น้อง โอ้จะแม่นสั่งสมกับอยู่นี่จมผัวกับอยู่นี่